เว็บไซต์ AutoThailand ขอต้อนรับเข้าสู่การเปิดตัว Honda Click 125i ใหม่ พร้อมพรีเซนเตอร์ Mario Maurer AP Honda ผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda ในประเทศไทย เปิดตัว New Honda Click 125i Sport AT รถระดับ top class พร้อมพรีเซนเตอร์ใหม่ Mario Maurer นักแสดงชื่อดัง ชูคอนเซปต์ตัวตนแท้จริงแห่งผู้นำสปอร์ต AT ด้วยสีและกราฟิกใหม่ที่เน้นความเรียบเท่ในสไตล์พรีเมียม New Honda Click 125i ใหม่ เปิดตัวด้วยราคา 49,500 บาท ติดตามชมภาพบรรยากาศกันได้เลยครับ
Un, deux, trois. Un, deux, trois. 1, deux, trois. 1, deux, trois. 3, 1, deux, trois. 1, deux, trois. 1, deux.